สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Let's Go Division หนึ่ง ประจำวันจันทร์นะ วันนี้เป็นวันจันทร์ต้นเดือน
ค่ะ ที่สามอืมมีนาคมนะคะ
นะต้องบอกว่า เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีเกมลีกครับเตะกันอย่างมากมายนะครับเดี๋ยวมีไฮไลท์มาฝากกันวันนี้อยู่กับผมครับบิ๊กนัชนนท์โชติช่วงแล้วก็คุณมิ้นท์มณีนุชโกมลสุดนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับช่องทางการติดต่อพวกเรานะคะ ข้อความก็สามารถส่งเข้ามาให้กำลังใจหรือร่วมพูดคุยเชียร์ให้ทีมรักที่ผ่านเข้ารอบ
อ่า
สามสิบสอง ทีมในลีกครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ก็สามารถส่งกันเข้ามาได้ค่ะ โดยพิมพ์ทีวีเป็นภาษาอังกฤษค่ะ เว้นวรรคตามด้วยข้อความและส่งมาที่หมายเลข สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ค่ะ
หลายทีมในศึกดิวิชั่นหนึ่งก็ผ่านเข้ารอบหลายทีมตกรอบก็ส่งความคิดเห็นเข้ามาผ่านหน้าจอได้นะครับเดี๋ยวมาถ้ามีเวลาก็จะอ่านตอบออกอากาศให้ฟังกันนะครับเดี๋ยวเพื่อไม่ให้การเสียเวลาวันนี้เรามีไฮไลท์มาฝากคุณผู้ชมใน
ใช่ อืม ค่ะ เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะค่ะ อืม
ศึกโตโยต้าลีกครับ
ค่ะ
ถึงห้าคู่ด้วยกันเดี๋ยวในอ่าเดี๋ยวคู่แรกไปชมเกมคู่ระหว่างขอนแก่น
ใช่ เอาให้เต็มอิ่มเลยนะ ค่ะ
เอฟ ซี เปิดบ้านรับการมาเยือนพัทยายูไนเต็ดในเกมวันเสาร์
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งไปดูเกมกันเลยครับที่สนามอบจ.ขอนแก่น
อืม
นะครับขอนแก่นนั้นนี้ก็มาในชุดสีดำนะครับในขณะที่พัทยายูไนเต็ดทีมเยือนมาในชุดสีฟ้าขาวชุดเก่งของพวกเขานะครับ
ค่ะ อืม
เอาเกมนั้นนี้ก็อย่างที่ทราบกันว่าเตะในวันเสาร์ที่ผ่านมาเสาร์ที่สองมีนาคม
ค่ะเป็นแมตช์แรกเลย เสาร์ที่หนึ่งคุณบิ๊ก
นะ อ่าขออภัย เสาร์ที่หนึ่งนะครับนั่นก็บรรยากาศแฟนบอลที่สนามอบจ.ขอนแก่นเองก็ค่อนข้างหนาตาพอสมควรนะครับลูกเกมนี้ต้องบอกว่าเป็นทางขอนแก่นนะที่มาได้ประตูออกนำ
<laughs> เออหนึ่งค่ะ ใช่ค่ะ อืม
หนึ่งศูนย์ ในช่วงนาทีที่สิบเอ็ดจากจุนกิโยโกโนะนะครับก็หม่งเข้าไปให้ทีมออกนำตั้งแต่ต้นเกมนะเป็นกองหน้าชาวญี่ปุ่นของทีมนะครับก็ฟอร์มร้อนแรง
ค่ะ อืม แผงฤทธิ์แล้วนะ เออ
อ่ายิงสองนัดต่อเนื่องนะครับ
ยิงได้ต่อเนื่องแล้วค่ะ
อย่างไรก็ตามพัทยายูไนเต็ดเนี่ยมาได้ประตูตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง
อืม
นะครับจากฉัตรชัยจูมผาในช่วงครึ่งหลัง
ค่ะ
ทำให้เกมเนี่ยในเวลานี้ต้องเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับเกมเนี่ยต้องต่อเวลาออกไปอีก
ค่ะ สามสิบนาที
สามสิบนาทีเพื่อหาผู้ชนะนะครับ
อืม ค่ะ
ก็เกมเนี่ยค่อนข้างอึดอัดในต่อไปอีกสามสิบนาทีก็ยัง
ใช่ เพราะว่าทำอะไรกันไม่ได้นะเสมอกันอยู่
อ่าต่อไปอีกสามสิบนาทีก็ยังทำอะไรไม่ได้
อ่าค่ะ
ต้องตัดสินด้วยการโดนลูกโทษที่จุดโทษนะครับแล้วก็เป็นทางฝั่งของพัทยายูไนเต็ดทีมเยือนนะที่ต้องบอกว่าทำได้ดีกว่าเอาชนะขอนแก่น
อืม ค่ะ
เอฟ ซี ไปด้วยประตูรวม หกต่อสี่นะครับซึ่งต้องบอกว่าขอนแก่น
อืมใช่
เอฟ ซี เนี่ยตกรอบโตโยต้าลีกครับคาบ้านของตัวเองก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายนะ
อืม ทั้งทั้งที่โอกาสนี่ก็มีอยู่เหมือนกันนะ แต่น่าจะแบบเฉียดไปเฉียดมานะ
อ่าใช่
ทีเด็ดที่ขาดยังไม่ไม่เฉียบคมเท่ากับพัทยา
ครับ อืมนี่ก็ ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ก็เป็น สอง ทีมจากศึก Division1 ที่เจอกันเอง
อืม ใช่
นะครับ ก็เดี๋ยวหลังเกมเนี่ยเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของทางด้านอาจารย์ณรงค์ท่วมไทยสงฆ์กุนซือใหญ่ขอนแก่น
ค่ะ อืม ค่ะ
เอฟ ซี กันครับ
บอกว่า <laughs> คือคือเกมเกมนี้ต้องต้องยอมรับนะครับว่าในในส่วนที่เราได้แล้วเราเราไม่สามารถที่จะคงสกอร์อยู่ได้นะครับก็ ธรรมชาติของ ศรีราชาของพัทยาครับเขาเล่นบอลกับพื้นแล้วก็ก็ มีผู้เล่นที่เจ็บไปสองคนแล้วโดยโดยที่ไม่คาดหมายว่าจะได้เปลี่ยนนะครับก็คือจุดเปลี่ยนในจุดหนึ่งนะครับ ใช่ครับคือรูปเกมเราน่าจะดีขึ้นแต่ว่าหลายจังหวะที่เรา มีจังหวะเราไม่ได้นะครับอย่างอย่างจุนกิเบอร์สิบในช่วงท้ายเกมน่าจะจบแล้วก็เป็นสกอร์ที่ปิดให้เรานะครับ ไม่ได้ ครับ คือมันก็อาจจะเป็นมุมมองถ้าบอกว่าเป็นส่วนที่ดีก็คือเราต้องไปจริงๆแล้ว เป้าหมายเราอยู่ที่ยามาฮ่าลีกวันเราไม่เคยไปถึงรอบสุดท้ายรอบอะไรเลยนะครับบอลบอลโตโยต้านะครับ
ก็เป็นเกมแรกอ่าเป็นเกมที่สองที่เราออกมาเยือนถึงแม้ว่าต่างรายการกันก็ตามเอ่อเด็กๆเขาก็พยายามเล่นได้ดี แล้วก็เอ่อเจอขอนแก่นที่เขาเล่นเกมค่อนข้างที่จะ pressure ดีด้วย แต่เขาก็สามารถที่จะเอาตัวรอดได้ก็ดีใจกับเขาครับ เอ่อเราก็พยายามที่จะเซตเกมให้เล่นในวิธีการของเรา แล้วก็เอ่อพยายามที่จะประเมินเขาด้วยว่าเขาเข้าใจมากขนาดไหนก็ก็ดูแล้วเขาก็มีความมั่นใจในการเล่นมากขึ้น ถึงแม้ว่าออกมาเยือน แล้วก็ตามตีเสมอได้เนี่ยก็ก็เขาก็มีจิตใจที่สู้แล้วก็แข็งแกร่ง แล้วมาชนะจุดโทษด้วยก็ก็ดีครับในท่าในท่ามกลางแฟนบอลขอนแก่นที่ค่อนข้างเยอะ
อ่านั่นก็เป็นบทสัมภาษณ์หลังเกมของกุนซือทั้งสองทีมนะครับ
อืมค่ะ
ทางขอนแก่นเองอาจารย์ณรงค์ท่วมไทยสงฆ์
อืม
ก็ดูเหมือนจะค่อนข้างพอใจนะ แม้จะเป็นแม่ทีมต้องตกรอบแต่ก็ถือเป็นผลงานที่ดีแม้ว่าจะแพ้จุดโทษไปนะครับทางด้านของโค้ชแดงทรงยศกลิ่นศรีสุขกุนซือพัทยาเองก็พอใจกับลูกทีมที่สามารถบุกมาผ่านเข้ารอบได้แม้เป็นทีมเยือนนะครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม
เดี๋ยวช่วงนี้มีอีกหนึ่งเกมเป็นเกมคู่ต้องบอกว่าที่แฟนบอลสนสนใจเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะครับเกมที่สโมสรร้อยเอ็ดยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านเจอกับชลบุรี
อืม
เอฟ ซี ทีมจากศึกไทยพรีเมียร์ลีกครับเดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์คู่นี้กันครับ นี่ก็เล่นกันที่สนามในรังเหย้าของร้อยเอ็ดยูไนเต็ดนะครับซึ่งต้องบอกว่าแฟนบอลเนี่ยให้ความสนใจมาเต็มความจุสนามประมาณ
ใช่ค่ะ
สามพัน กว่าคนนะครับนี่เป็นอัศจรรย์ของทีมเยือน
โอ้โฮเยอะอยู่เหมือนกันนะ เกือบเต็มนะ ดูแล้ว
อ่า
ค่ะ
ดูแล้วน่าจะเต็มในช่วงครึ่งหลังแหละนะครับ
ใช่
เพราะว่าคู่นี้ก็เตะกันค่อนข้างเร็ว เกมในช่วงแรกนี้ก็ต้องบอกว่า ร้อยเอ็ดเนี่ยเล่นได้อย่างไม่เป็นรองนะครับและ
ค่ะ
มีโอกาสจบอยู่หลายครั้งแต่ก็ยังไม่คมนะครับในขณะที่ชลบุรี
อืม
เอฟ ซี เองก็มีจังหวะที่จะได้ประตูออกนำเช่นกัน
ค่ะ
แต่จังหวะสุดท้ายเนี่ยอย่างที่
อืม ยังจบไม่ลงนะ
อ่าใช่ดูจังหวะก็ยังขาดขาดเกินเกินนะครับนี่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บต้องบอกว่าประตูนี้เป็นประตูดับฝันของแฟนร้อยเอ็ดไม่ใช่ใครที่ไหนก็เป็นพิภพอ่อนโมโอ้โหยิงเสร็จนี่ถูมือเลย
ค่ะ ใช่ โอ้
แม่มา
ร้อยเอ็ดเงียบเลยนะทั้งสนามเลย
ครับก็เป็นจังหวะที่ผิดพลาดนะของปฐมทัศน์สุดประเสริฐในทวารร้อยเอ็ดนะครับที่ออกมาตัดบอลพลาดแล้วบอลเนี่ยมาเข้าทางพิภพได้โอกาสยิงโอ้โห
อืม ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โห ถือว่าปิดประตูเลยเรียบร้อย
ครับและยืนอยู่ตรงนั้นนี่
<laughs> จอจอ
ระดับพิภพนี้ไม่เหลือแน่นอน
ไม่น่าพลาดแล้วระดับนั้นนะคะ
อ่าครับแล้วก็ยิงในช่วงทดเจ็บด้วย
อืมใช่
ก็ตกรอบไปสำหรับทีมน้องใหม่ในศึกดิวิชั่นหนึ่งอย่างร้อยเอ็ดยูไนเต็ด
ค่ะ ต้องบอกว่าตลอดเวลานี่ถือว่าร้อยเอ็ดนี่ทำผลงานได้ดีนะ สามารถยันเสมอชลบุรีได้เกือบจะหมดเวลาเลย
อ่าใช่ คือแฟนๆในสนามเองก็ดูแล้วก็น่าจะไปลุ้นกันต่อในช่วงต่อเวลาแหละว่าจะเป็นยังไงแต่มาโดนลูกนี้ไปก็ก็สุดวิสัยแหละ
โห อืมค่ะ มาสู้กันในเกมลีกแล้วกันนะร้อยเอ็ดยูไนเต็ดค่ะ
อ่านะครับ เดี๋ยวกลับมาสู้กันต่อในเกมลีกแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันอีกหนึ่งเกมแล้วกันเป็นเกมที่จังหวัดสุโขทัยนะครับเป็นสุโขทัย
อืมค่ะ อืมค่ะ
เอฟ ซี เปิดบ้านรับการมาเยือน บี บี ซี ยู เอฟ ซี เป็นอีกหนึ่งทีมจากตัวแทนของศึกดิวิชั่นหนึ่งเรานะครับเดี๋ยวไปชมเกมนี้กันครับ
ใช่ค่ะ ก็วันนี้เล่นที่สนามสุโขทัยนะคะ
แล้วก็ อ่าสุโขทัยก็มาในชุดเก่งชุดสีส้มในขณะที่ บี บี ซี ยู เอฟ ซี ก็มาในชุดขาวชมพูครึ่งแรกนี่เป็นสุโขทัยนะที่ได้ประตูออกนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากธีรเดชรักษาศักดิ์นะครับในนาทีที่สิบหกต้องบอกว่าเจ้าบ้านเปิดหัวได้สวยในการเล่นกับทีมระดับดิวิชั่นหนึ่งนะครับอย่างไรก็ตามนี่ไกรสอนศรียันโอ้โหมายิงประตูสุดสวยของตัวเองครับวอลเล่เข้าไปในนาทีที่สี่สิบช่วยให้ทีมเยือนตามตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งโอ้โหแฟนบอลก็ไปกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะแม้จะไปเยือนถึงสุโขทัยก็ตามนะครับโอกาสของทั้งสองทีมเนี่ยดูแล้วก็มีด้วยกันทั้งคู่นะแต่โอกาสจบเหน่งๆเนี่ยก็ยังทำได้ไม่ดีพอยังขาดขาดกันเกินนะครับในช่วงครึ่งหลังนะครับในนาทีที่ห้าสิบสองเนี่ยจังหวะสวนกลับของ
อืมค่ะ อืมใช่ อืมค่ะ อืม ใช่ค่ะ
บี บี ซี ยู ขึ้นมาดูจังหวะนี้ครับสุไลมานคูเรียบารี
อืม
ออกไปทางซ้าย ก็
โอ้โห เฉียดคานไป
ข้ามคานไปอีก
<laughs> นะวิ่งมาอย่างมั่นใจ
นะครับก็ ในช่วงนาทีที่ห้าสิบสองเนี่ย
ค่ะ อืม
ทาง บี บี ซี ยู เอฟ ซี เนี่ยมาได้ประตูชัยจากไกรสอนศรียันคนเดิมมายิงประตูที่สองของตัวเองให้
ค่ะ
บี บี ซี ยู เอฟ ซี บุกมาชนะเป็นสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยม
อืม ใช่ ค่ะ
ของอาจารย์อาจหารนะครับในการพาทีมกลับมาแซงชนะในรอบหกสิบสี่ทีมสุดท้าย
ใช่ค่ะ อืมค่ะ
นะครับก็ไปลุ้นต่อไปในรอบสามสิบสองทีมว่า บี บี ซี ยู เอฟ ซี เนี่ยจะไปเจอกับใคร
จะได้ผ่านเข้าไปลึกกว่านี้อีกไหมนะคะ
นะครับ อ่าเดี๋ยวช่วงนี้มีอีกหนึ่งไฮไลท์โอ้โหจัดเต็ม
โอ้โหต้องบอกอะ ไฮไลท์นี้ต้องบอกว่าพลิกล็อกเหมือนกันนะ
อ่าไปดูเกมที่สนามราชนาวีสัตหีบนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมจากศึกไทยพรีเมียร์ลีกอย่างที
เออ ค่ะ อืม ไทยลีกค่ะ
โอ ที เอส ซี นะครับเดี๋ยวดูเกมนัดนี้กันว่า ฟอร์มของราชนาวีเป็นยังไง ในครึ่งแรกนี้ได้ประตูออกนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากพงษ์พีระประจงใสนะครับในนาทีที่ สิบสอง
โอ้ค่ะ
ต้องบอกว่ารูปเกมเนี่ยทางนาวีเล่นได้ดีกว่านะ แม้ว่าแต่ ที โอ ที เนี่ยส่งบรรดาตัวสำรองลงไปเล่น
อืม
นะครับ นางวีเองก็จัดเต็ม แล้วก็มาบวกประตูที่สองของตัวเองได้จากซามูเอลบิลลี่มงจากลูกเตะมุมเข้าไป
ค่ะ อ่า
ในนาทีที่ สามสิบห้า นะครับ
ค่ะ
ในครึ่งแรกนาวีก็นำอยู่ สองศูนย์ เท่านั้นยังไม่พอครึ่งหลังเนี่ยลูโดวิดทาคามดูลูกนี้ครับ ยิงเข้าไปให้
โอ้โห
ทีมหนีห่างเป็น สาม ประตูต่อศูนย์ ฟอร์มนี่ร้อนแรงจริงๆครับสำหรับลูโด
ค่ะ
ย้ายมานี่ยิงต่อเนื่องจริงๆ เดี๋ยวมาดูอีกประตูหนึ่งได้จากดาวิดบายีฮาครับ สามารถปลดล็อกยิงประตูแรกของตัวเองได้แล้ว
โอ้สวยงามเลยลูกนี้
นะครับ หลังย้ายมาจาก Air Force
อืม
นั่นเองก็นาทีที่ เจ็ดสิบแปด นะครับ เดี๋ยวก็ จบด้วยสกอร์นี้ก็เป็นทางฝั่งของ ราชนาวีที่เอาชนะ ที โอ ที เอส ซี ไปได้ สี่ ประตูต่อศูนย์
อืมค่ะถล่มทลายพลิกล็อกเหมือนกันนะ
นะครับ อืมก็
เจอแบบนี้ สี่ศูนย์
ดูแล้วก็ค่อนข้างจะพลิกล็อกเล็กๆเหมือนกันนะครับเพราะ
อืม ใช่ค่ะ
ที โอที เองก็ส่งบรรดาตัวสำรอง
อืม
แล้วก็ส่งบรรดาดาวรุ่งไปเล่นนะครับ ก็อาจจะไม่เน้นเท่าไหร่
ใช่
แต่นาวีเองในบ้านก็ต้องเอาไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ ลีกก็เน้น อัดไปซะ สี่ศูนย์ นะคะอืม
ครับ ก็รอดูแล้วกันว่าผลงานในลีกจะดีต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ
อืมค่ะ
อ่าเดี๋ยวช่วงนี้ก็หมดในช่วงเบรกแรกเดี๋ยวเบรกสองยังมีคู่ของเมืองทองในการบุกไปเยือนนครปฐมยูไนเต็ดมาฝากคุณผู้ชมอีกหนึ่งคู่นะครับ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวรอติดตามในช่วงที่สองของรายการครับ นะครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Let's Go Division หนึ่ง
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวมีอีกหนึ่งไฮไลท์คู่เกมของศึก
อืมใช่
โตโยต้าลีกครับนะครับในเกมเมื่อวานที่ผ่านมาเป็นเกมของนครปฐมยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการไปเยือนเมืองทองยูไนเต็ดนะครับเห็นบอกว่าเกมนัดนี้เนี่ยแฟนบอลล้นสนามจนต้องมาตั้งจอมอนิเตอร์ให้เชียร์กันข้างนอก
ค่ะ อืม ค่ะ ล้นเลย ค่ะ ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งแมตช์ใหญ่นะสำหรับทีมนครปฐมค่ะ
อ่าเดี๋ยวไปดูบรรยากาศในเกมนัดนี้กันครับ ครับเกมนัดนี้ก็เล่นกันที่สนามลังเหย้าของนครปฐมยูไนเต็ดนะครับ ดูพื้นสนามนครปฐมนี้เนียนจริงๆนะ
สวยนะ เขาตัดหญ้าอย่างสวยเลยปีนี้
อ่า ครับ ก็ในช่วง ต้นเกมก็บรรยากาศแฟนบอลดูก่อน
โอ้โหแน่นจริงๆนะ
แดงทั้งสนามแน่นอนนะครับเพราะว่า
<laughs> นครปฐมก็แดง
ใช่ทีมเยือนเองก็แดงและดูจังหวะนี้ครับ
อืมค่ะ
เป็นจังหวะเสียจุดโทษและมาริโอยูรอฟสกี้ยิงเข้าไปนะครับจังหวะที่เสียจุดโทษเนี่ยเป็นทางด้านของเลสลี่เนี่ยไปทำฟาวล์ใส่สราวุธมาสุกล้มลงไปในกรอบเขตโทษแล้วก็ยูรอฟสกี้รับหน้าที่สังหารเข้าไปไม่พลาด
อืม ค่ะ
หนึ่งศูนย์ ครับเมืองทองออกนำอย่างไรก็ตามครับนครปฐมนี่ได้นนทพันธ์เย็นสถาวงศ์ครับโอ้โหซัดด้วยซ้ายลูกนี้วอลเล่ไว้สุดสวย
อืม
ช่วยให้ ตีเสมอได้สำเร็จครับเจ้าถิ่น
อา
หนึ่งหนึ่ง ครับ อย่างไรก็ตามเมืองทองมา
โอ้โฮ
ต้องบอกว่าในเก้าสิบนาทีเนี่ยจบเสมอกันที่
ดับฝันใช่ไหม ค่ะ
หนึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องต่อเวลาพิเศษออกมาและนาทีที่นาทีที่หนึ่งร้อยห้า
หนึ่งหนึ่งอืม อาค่ะ
โอ้โหธีรศิลป์แดงดาดับฝัน
โอ้จัดการไปเลยนะ
ทีมเจ้าถิ่นนะครับ แล้วก็ซัดเข้าไปประตูชัยให้ทีมเอาชนะไปได้
ค่ะ อืม
สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าทางฝั่งนครปฐมเองก็น่าเสียดายนะแม้ว่าจะได้ประตูตามซี
ใช่ อีกนิดเดียวเองนะ
อ่าใช่ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปฟังบทสัมภาษณ์ของทางด้านโค้ชลิงวิมลจันทร์คำ
อืม ค่ะ
กุนซือของฝั่งนครปฐมยูไนเต็ดกันครับ
ก็ถือว่าเด็กทำค่อนข้างได้ดี เพราะว่าอ่าหนึ่งแล้วไม่เราทีมเล็กกว่าไม่กดดัน แล้วเด็กทุกคนค่อนข้างที่จะสู้ แล้ววันนี้รูปเกมออกมาถือว่าไม่เป็นรองเลย ถือว่าสู้กับเมืองทองได้ค่อนข้างที่จะสนุก แล้วก็ครึ่งหลังเรามีโอกาสชนะด้วยนะแต่เราทำไม่ได้นะถ้าทำได้โอกาสที่ชนะอาจจะเป็นนครปฐมก็ได้ ก็ถือว่าวันนี้สนุกเกมสนุกแฟนบอลเข้ามาให้กำลังใจค่อนข้างที่เยอะทำให้เกมกดดันเมืองทองได้ได้ได้พอสมควร ก็ทำให้นักเตะเราฮึกเหิม สามารถที่จะเล่นออกมาได้เต็มที่ วันนี้ถือว่าพวกเขาทำทำงานกันค่อนข้างที่จะหนักแล้วก็เต็มที่ ก็ถือว่าโอเคนะก็ถือว่าเขาทำกันได้ดีอะวันนี้ผมถึงแพ้บอกว่ามันมันเป็นอะไรที่ผมคิดว่าคนนครปฐมมีความสุขทั้งจังหวัด แสดงเห็นนะศักยภาพเราไม่ได้เป็นรองใน Division หนึ่งนะถ้าเปรียบเทียบเราก็ไม่ได้เป็นรองรองใครเลย เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะก้าวไปสู่ไทยลีกมันก็เปิดกว้าง ถ้าเล่นได้อย่างนี้ทุกแมตช์
อืม
ก็ถือว่าโอเคครับ
ครับผม ฝากเหมือนกัน
ก็ก็อย่างว่านะ ถ้าผลออกมาวันนี้เสมอเมืองทองแฟนบอลก็ต้องคาดหวังแล้วว่าเอ้ย เราสามารถไปไทยลีกได้ แต่ผมยังมองว่าแมตช์ต่อแมตช์ผมไม่อยากให้ทุกคนนักเตะกดดัน แล้วก็แฟนบอลต้องกดดันตัวเองกันอะไรเงี้ยเพื่อหวังที่จะขึ้นไทยลีกเอาแมตช์ต่อแมตช์ดีกว่า ผมทำงานแมตช์ต่อแมตช์ที่เวลาที่จะเจอใครหรือว่าต้องศึกษาเขา แล้วก็ทำให้มันได้ดีออกมานะถ้ามันได้แต่ละแมตช์ละแมตช์เราทำได้ดีผลออกมามันจะขึ้นก็คือขึ้น
อ่าชัดเจนนะสำหรับโค้ชลิงถ้าจบได้คมๆนี้ก็น่าจะชนะได้นะครับก็แพ้แต่แฟนบอลนครปฐมนี่มีความสุขทั้งจังหวัดนะครับ
ค่ะ อืม ใช่ แพ้แต่ในเกมแต่ว่าได้ใจแฟนบอลกันไปทั้งสนามนะสำหรับนครปฐม
อ่าก็เชื่อว่าอย่างนั้นเพราะว่ารูปเกมนี้ก็ไม่เป็นรองนะครับ
ใช่
อ่านั่นก็เป็นไฮไลท์ทั้งหมด
ค่ะ อืม
สี่คู่ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ
ใช่หวังว่าจะเต็มอิ่มจุใจกันนะสำหรับเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
อ่าใช่ห้าคู่ขออภัย
ห้าคู่เลยนะโอ้โห
มีในช่วงนครปฐมแถมในช่วงเบรกสอง
ทิ้งท้ายอีกหนึ่ง ค่ะ
อีกหนึ่งคู่นะครับและนั่นก็เป็นไฮไลท์ทั้งหมดเดี๋ยววันนี้ก็ฝากไปเต็มๆสำหรับไฮไลท์ก็ข่าวสารก็ติดตามกันได้ที่หน้าเว็บไซต์เหมือนเดิม
อืม อ่า ค่ะ
ไทยลีกออนไลน์ ดอท คอม แล้วก็หรือไม่ก็
ค่ะ
เอส เอ็ม เอ็ม ที วี ออนไลน์ ดอท เน็ต นะครับก็สามารถไปคลิกอ่านข่าวสารได้มีทั้งไทยลีกดิวิชั่นหนึ่งแล้วก็ศึกดิวิชั่นสองนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ก็หมดเวลาของเราสองคนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามีรายการตะลุยแข้งดีสองนะครับก็มีเดี๋ยวมีไฮไลท์ของบรรดาทีมในศึกดิวิชั่นสองที่ลงเล่นในศึกโตโยต้าลีกครับมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราสองคนก็หมดหน้าที่เพียงเท่านี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ใช่ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ อืมค่ะ สวัสดีค่ะ